ไปไปไปยากพี่
โอ้โห วันนี้รวมช่าง
พอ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 มา พี่พี่
รวมช่างวัยรุ่น มิสเตอร์คิง โอ้คิงคือโตใหญ่กว่าปังปอนใช่ปะ
ได้
สมซื้อคิงแล้วบาทนี้
สาวปได้
เดี๋ยวโทรนำเป็นแซวบ่เป็นสะเนินบ่
เอาเอ้พี่รอมเอา ส่วนใหม่นะ เออ ตัวว่าจะเอาไปเหมือนกัน จัดการเลย
อื
ตัวซ่อมใช้ตาไปก่อนเลย
ม
ตัวซ่อมใช้ตาไป
เยอะแยะเลยบอกคิงสายไฟระยงระย่างบ่ลูก เออ ว่าแมันหมู่บ้านมนุษย์ต่างดาว
มาไป กระดาษออก
ยื่นขึ้นทางใดล่ะบัดนี้
ข้าวมันจะปุด เอาทานมาเอาทานมา เดี๋ยว ลงก่อนเลยลง มาพากันปีน พี่รอมออกมาพี่ อ้อม ปีนลุกขึ้น ปีนลุกขึ้นเออ
เดี๋ยวโอ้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 สามคนเพื่อนตายตัวนี้ สองคนกลับบ้านได้ อืม
ที่เรามาเอามาทำไปพูดไปเอาปอนพูดไป
ถอยหลังมาบ่
พูดไปก็ปอนเอาไป
ตูดตูดมาทางพี่ลูกเออเออ
นั่นนั่น
เออ
มีแบบนี้ลักษณะนี้
เออเอาไม้มาค้ำบ่บัดนี้ค้ำข้างใดข้างปูไปไปค้ำข้างปูลูก
ทำไว้
ปูเจ็บแขนปูจังบ่ได้ยุ
มันมาอยู่ผีมามา
เออ
เออจะดอกเสือนี่
เออยืนทึงเก้าอี้เลย หรือบ่ทึงก็ได้เอาค้ำไว้เออปูสิได้ปล่อย อืม อืม มันหยัง <laughs> บ่หันหน้าไปทางนั้นบ่เอาแบบนั้นบ่
เอาก็คือบ่มาซิทั้งพี่
หันหลัง สิดไปทางคุณลูกทางเออทางโก้มกฐินพุ่น สุกไปเออ อืม เดี๋ยวเบิ่งดู อืม อืม อืมสุกไปลูก
อย่าให้ยึกยักยึกยักแม่เลย
เออ เอาให้มันแน่นๆเออ เออ ยืนให้มั่นคง คุณคิงมันนิ่งไว้แล้วทั้งคุณ อืม
โอ้ ไม่ถือ
ไม่ถูกหู อืม
ดันไว้ดันไว้
นี่แหละวิธีขึ้นฝ้าเพดาน โอ้ มันอยู่ไหนแล้ววะติ เอาขอบขอบเลย อยู่แน่ ไปทางคิงบาทนะ
อยู่ไว้แต่ไว้คิดย้อนลงมา เออ
ลุบ อืม
โอ้อันนี้ก็ได้เบิ่งทางนี้ก็มันยังทางนี้คิงดอมคือเบิ่งทางนี้ โอ้เวรกรรมเลย
อืม
คือว่ากูจัดเบิ่งแล้วเมื่อกี้คือแยกแล้ว ผ่านมาไปแนวแนวใหม่ นี่ในบางที่ นอนปล่อย พอแล้วพอ
อืมเห็นมันดันซอยบัด จิ้วจิ้วซอยดูลูกบัด
อ๋อ
ห่างบ่ห่างหลายบ่
ตัวนี้ตัวนี้แผ่นแรกมันยื่นออกมาหลายกว่า
อืม
แต่แผ่นนี้มันไป
อืม จะยามันดอกจังเอากระดาษติดเอา กระดาษกาว
ไปปูอีก
เออโป้เอา
โอ้หามเลยที่ป่า เอาวันดันไปกัน
อืมให้ปังปอนยิงไป อืม
ตกขึ้นไปดันขึ้นไป แล้ว
บ่ได้ มันขาด
สมพอเนี่ยมันยิกไปทางนั้นมันก็ทางนี้ก็อ้าออกแหละ
อืม มันเอียงเลยติ
อันตัวนึงมาซ้ำกัน
อืม
อืม
แต่ตัวนี้ออกมาหลาย
มันก็แมนอยู่
เฮ็ดจังไดมันสิขึ้นได้หรือบัดนี้
อย่าเฮ็ดยิกยักยักแม่งโอ้
โอ้ทางนั้นหลุดบัดนี้
เข้าไปเข้าไปบังเอ้ยขึ้นมา
ขึ้นมาลูกขึ้นมาทางนั่งลานนะลูกมันจึงสูง อืมดันไว้ขึ้น
อันเฮ็ดยิกยักมันก็ลุดลงมาแหละแม่งอยากลุกอยู่แล้วมันบ่เท่าไหร่ตัว
อือหือ อืม
อยู่ไป
อืม
พวกมาบอกเงาๆน่ะ
อ่าสูงสูงสูง
อย่าฟ้าอย่าฟ้า ดันเข้าไป เฮ็ดยิกยักยักอยู่มันก็ลุดลงมาเด้ มันยังไม่ได้แข็งแรงอย่างเฮ็ดยิกยักยิกยัก